ครับพี่น้องพยายามเบ็ด เสียบเหยื่อปูไว้นะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปยามนะครับมื้อ ไปครับ ครับปูน้อยครับเหยื่อกับปูน้อย พยายามเบ็ดครับ ครับพี่น้องตอนนี้มาหอด ไม้หมองไส้เบ็ดแล้วนะครับ เป็นห้วยห้วยเสียวนะครับที่ผมเคยใส่ ประจำนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับใส่เหยื่อปูไว้ว่าจะหมานบ่นะครับ ผมก็จะย่างเบิ่งเอาเฉพาะหลังที่ถือนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันว่าจะหมานบ่นะครับ ไป นี่ครับตัวใหญ่บ่ แต่ตัวใหญ่เลยเหรอ พี่น้อง ตัว เดี๋ยวแนวตักมานำเดี๋ยว ดีนะเดี๋ยวแนวตักมานำ นี่ละพี่น้อง รุดไปแล้วบ่ โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตักเอาครับตักเอา ส่วนเอาส่วนเอา โอ้ย ดีที่เอาแนวตักมานำกัน ส่วนเอารถ ใหญ่เลย โอ้ย มาแล้วครับพี่น้อง ครับ มาแล้วครับมาแล้ว มาเลยครับโอ้ยบักใหญ่เลย ครับบ่ใหญ่เป็นนี้แหละครับประมาณ สองสามขีดนี่แหละ เอาปลาหมันครับตัวแรกครับ โอ้ยหมันนะครับ ปลาหมันปลาหมัน นาน ใส่เงี้ยไปคือเก่าครับ ปูน้อยครับเงี้ยปูน้อย วิธีเสียบของผมนะครับก็จะเสียบข้างๆนี้นะครับ เกาะข้างๆนี้เลยนะครับ เกาะมินๆครับ นี่ครับ บ่ เกาะซ้ำนี้นะครับ ใส่ไปครับเกา วิธีใส่ของผมนะครับใส่ถึงพื้นดินเลยนะครับใส่แบบ ถึงพื้นนะครับใส่จมนะครับบ่ได้ใส่แบบลอยไว้นะครับ นี่ครับ เอาเดี๋ยวไปเบื้องหลังต่อไปครับว่าจะได้อีกบ่ อย่ามาหลายหลังนะครับยังบ่ทันได้มีหยังเพิ่มเนาะหลังนึงครับ เหยื่อไหนจะยังอยู่เนาะเบิ่งจากสายนะครับ เสียบเหยื่อไว้ก่อน ยังมาหอด ใกล้จะหอดหลังสุดท้ายแล้วนะครับ ปูตาย ใส่เบ็ดไว้ยี่สิบกว่าหลังนะครับ ใส่บ่หลายเนาะเอาพอได้รุ่นนะครับ พอได้มีกับเขานะครับ ปลาไปปนเนาะ หลังสุดท้ายครับ บ่มีหยังครับ อาจจะได้ตัวเดียวนั่นแหละ เสียบไว้ครับ เป็นหนองที่ผมมาใส่ปลาตองไก่นะครับ เปียกปลาตองไก่ เป็นหนองนี้นะครับ ขอบก็ใส่เบ็ดได้นะครับ ฟัง จะได้ตัวเดียวแล้วครับ ใส่เบ็ดบ่หลายหลังนะครับแบบมายามใส่ไว้ตอนเช้านะครับตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมงนะครับประมาณสิบโมงแหละ ใส่ไว้ตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับ มาเบิ่งนะครับเด็ดตัวหนึ่งนะครับ เด็ดป่นนะครับใส่ป่นนะครับ นี่ ก็ถือว่าหมานอยู่เด้อนี่หมานอยู่เนาะ ใส่ใหญ่อยู่ รุ่นแขนนะครับ ครับ ก็ใครชื่นชอบนะครับคลิปหาอยู่หากินก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับก็จะลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ นะครับกลับก่อนเดี๋ยวจะมายามใหม่ครับ หาอยู่หากินครับผม ไป